ในเวลานี้จ้ะเพื่อนๆ แดดมาแล้ว ณตอนนี้ประมาณสี่โมงจ้ะ แดดก็ประมาณนี้จ้ะ ในเวลาตอนเช้าๆหกโมง หมอกลงจ้ะ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เขาค้อบ้านที่คำเที่ยงจ้า หน้าบ้านสวนสตรอเบอรี่ยายอั้มจ้า นู่นก็คือไร่ข้าวโพดจ้ะเขียวๆตรงนั้นนะจ้ะ ก็บายบายจ้า ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ ยังไงก็ช่วยติดตามดูคลิปให้ยายอั้มด้วยนะคะ สวัสดีจ้า แดดก็พอแดดจ้ะ